ครับ
ทีนี้คนที่ถูกพาดพิง ไม่ว่าจะเป็นคุณเรืองไกรไม่ว่าจะเป็นคุณนิกนะ นายเรืองไกรลีกิจวัฒนะ วันนี้เปิดหลักฐานใหม่ นะเตือนความจำ นะของคุณพิธา โดยเอาหลักฐานจากศูนย์รับฝากหลักทรัพย์ประเทศไทยจำกัด ระบุว่านายพิธา โอนหุ้นจำนวน สี่หมื่นสองพัน หุ้น ให้กับใครนายภาสินลิ้มเจริญรัตน์ ดูเอกสารฮะ นะซึ่งเป็นน้องชาย นะในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกหก จำได้ไหมที่นักข่าวพยายามจะถามแล้วคุณพิธาบอกว่าผมจำวันที่โอนไม่ได้ นี่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกหก รวมถึงเปิดงบการเงินฉบับย่อของ ไอ ที วี และบริษัทย่อย ระบุว่า ยี่สิบสี่ พฤษภาคม หกหก มีการนำเสนอการลงสื่อให้กับกิจการที่เกี่ยวข้อง และก็ ยี่สิบแปด เมษายนที่ประชุมกรรมการบริษัทครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก มีมติรับทราบรูปแบบการดำเนินธุรกิจของบริษัทโดยเป็นผู้ให้บริการลงสื่อโฆษณา คุณเรืองไกรบอกว่าการเปิดเผยข้อมูลครั้งนี้เพื่อเตือนความจำนายพิธาและพรรคก้าวไกล ที่ตอบว่าจำไม่ได้ว่าโอนหุ้นไปเมื่อไหร่ ส่วนเอกสารงบการเงินฉบับย่อที่ตนนำมาเปิดเผยเป็นการบ่งชี้ว่าบริษัทมีการดำเนินธุรกิจสื่อ เอกสารสำคัญที่ควรดู นะก็คือไอ้ที่จดแจ้งกับกระทรวงพาณิชย์ไว้แล้วก็หมายเหตุประกอบงบการเงิน ไม่ใช่คำถามท้ายรายงานการประชุม ที่เผยแพร่กันอยู่ตอนนี้ หมายเหตุข้อสิบที่ออกณวันที่สามสิบเอ็ดมีนาหกหกระบุว่ายี่สิบสี่กุมภาพันธ์หกหกเขาทำธุรกิจสื่อแล้วตามที่เขาอธิบายเป็นสื่อมวลชนไม่ได้กลับมาทำสถานีไอทีวีแล้วนะเขาทำสื่ออื่นแล้ว
อืม
นี่คุณเรืองไกรย้ำ
ครับ
แล้วก็ในรัฐธรรมนูญก็ระบุชัด เก้าสิบแปดวงเล็บสาม ห้าม ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์หรือสื่อมวลชนใดๆนะ นี่อันนี้คุณเรืองไกรเนี่ยนำมาทวนความจำนะอย่าลืมว่าโอนไปเมื่อไหร่ แล้วที่โอนไปเนี่ย มันก่อนหรือหลังวันที่ไปสมัครสสนะ
คุณคุณเรืองไกรยังบอกด้วยนะว่าคลิปรายงานการประชุมผู้ถือหุ้นที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญ
อืม
ประเด็นที่ร้องเพราะกฎหมายเขียนว่าห้ามเป็นผู้ถือหุ้นในกิจการหนังสือพิมพ์และสื่อมวลชนใดๆ
ครับ
พยานหลักฐานที่ควรไปดูคือหนึ่งนายพิธาถือหุ้นตามทะเบียนผู้ถือหุ้นหรือไม่ไม่ใช่ผู้ถือหุ้นตามรายงานการประชุม
ถือหุ้นตามทะเบียนผู้ถือหุ้น
ใช่
ใช่ไหมเออ
สองทำธุรกิจสื่อมวลชนใดๆก็ไปดูตามวัตถุประสงค์การจดทะเบียนบริษัทและดูจากหมายเหตุงบการเงิน
สองส่วนเพื่อความชัดเจน
อ่า อ่าตรงนี้แหละดังนั้นไอ้คลิปที่ออกมาเนี่ยไม่ใช่สาระสำคัญสาระสำคัญมันอยู่สองข้อนี้คุณเรืองไกรบอก
ใช่ไหม ครับแต่ว่าวันนี้ สลับกลับไปที่ฝั่งของก้าวไกลอีกคนหนึ่งคุณรังสิมันต์โรมนะวันนี้คุณรังสิมันต์โรมเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์เพิ่มเติมตอกย้ำว่าที่คุณชัยธวัฒน์นะแถลงไปเนี่ยเรายืนยันว่าพร้อมสู้คดีทุกรูปแบบ
ครับ
แล้วคุณรังสิมันต์โรมก็ขยี้ในปมการเมืองฮะว่ามันมีขบวนการการเมืองเกิดขึ้นจริงฮะ
นะครับที่จะสู้คดีทุกรูปแบบและเมื่อเปิดออกมาแบบนี้เนี่ยมันก็ชัดเจนนะครับว่ามันมีกระบวนการ ในทางการเมืองที่เกิดขึ้นจริง ซึ่งในกระบวนการดังกล่าวเนี่ยนะครับผมคิดว่า คงต้องไปดูนะครับว่าการที่พรรคก้าวไกล กำลังจะจัดตั้งรัฐบาลนะครับถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยนะครับเราก็เชื่อว่าจะมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มที่เสียผลประโยชน์แล้วก็พยายามทำทุกวิถีทาง ที่จะทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยไม่สามารถที่จะ จัดตั้งรัฐบาลได้ เนื่องจากว่าถ้าเราจัดตั้งรัฐบาลสำเร็จนะครับ นโยบายของพรรคก้าวไกลเนี่ยนะครับก็อาจจะทำให้กลุ่มผลประโยชน์เหล่านี้สูญเสียผลประโยชน์ของตัวเองนะครับผมเนี่ยก็เชื่อแบบนั้นอย่างไรก็ตามเราก็มั่นใจว่าวันนี้เกิดว่าเราบริหารงานไปแล้วนะครับก็เป็นความสัมพันธ์ระหว่างประชาชนกับรัฐบาลครับว่าสุดท้ายเนี่ยเขาพึงพอใจอย่างไรถ้าเขาไม่พอใจการทำงานของเรา สุดท้ายเขาก็จะไม่เลือกเราครับ แล้วถ้าเขาไม่เลือกเราเขาก็ไปเลือกพรรคอื่นก็ได้แต่อย่าใช้วิธีสกปรกอย่าใช้วิชามารอย่าใช้วิธีการบิดเบือนหรือปลอมแปลงเอกสารใดๆที่อาจจะทำให้เป็นเจตนานะครับในการที่จะทำให้เราเนี่ยนะครับไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้เลยนะครับ
นี่คุณรังสิมันต์โรมนะที่อธิบายทีนี้ ที่คุณรังสิมันต์โรมพูดไปไวๆเนี่ย มันล้ำไปนิดหนึ่งอันนี้ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติม ประเด็นที่ว่าถ้ารัฐบาลถ้าตั้งรัฐบาลไปแล้วทำงานประชาชนไม่พอใจการทำงานของเราเขาก็จะไม่เลือกเราไปเลือกพรรคอื่น อันเนี้ย เป็นหลักการที่ถูกต้อง
ครับ
แต่ไม่ได้หมายความว่า เลือกแล้ว แล้วไม่ต้องดูว่ากฎหมายว่ายังไงกติกาบ้านเมืองเป็นยังไง
ครับ
จะไม่ให้ดูเลยเหรอครับ
คือไม่ใช่ว่าประชาชนเลือกคุณมาแล้วคุณจะทำผิดกฎหมายได้
ประชาชนเลือกเนี่ย คือเลือกว่าถูกใจหรือไม่ถูกใจ
ครับ
แต่กฎหมายเนี่ยเขาตัดสินว่าคุณทำถูกต้องไหม คุณฝ่าฝืนกติกาไหม นี่คือความสำคัญ ถ้าเป็นนักการเมืองประชาธิปไตยจริงเนี่ยคำว่านิติรัฐมันคืออะไรคำว่านิติรัฐก็คือกติกาเป็นแบบนี้
ครับ
คุณรู้กติกาอยู่ก่อนแล้วนะ คุณอย่าฝ่าฝืนนะ อ่าเหมือนกับแข่งฟุตบอล ถ้าล้ำหน้ามันเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าไลน์แมนยกธงยิงเข้าก็ไม่ได้ประตู
อืม
นั่นคือกติกา แต่คุณ รังสิมันต์โรมเนี่ยพูดไปไวๆ อย่าใช้วิธีบิดเบือนปลอมแปลงเอกสารอันนี้มันอีกเรื่องหนึ่ง ยังไม่ได้มีใครไปตัดสินว่าเป็นการปลอมแปลงเอกสารหรือไม่นะฮะ
ครับ
แต่นี่ชิงกล่าวหาเลยว่ามีการปลอมแปลงเอกสาร ถ้าเป็นการปลอมแปลงเอกสารไม่ต้องห่วงโทษหนักฮะ
ครับ
โทษหนักไม่แพ้กรณีหนึ่งห้าหนึ่งเลยด้วยซ้ำถ้าปลอมแปลงเอกสารนะแต่เราก็ให้ฟังและก็ให้ดูเทียบกันไปแล้ว เจตนาที่เขารายงานในการประชุมเนี่ย คือเขาบอกว่าเขาทำ สื่อเขาทำกิจการตามที่แจ้งในวัตถุประสงค์เขาพูดผิดตรงไหน
ครับ
ส่วนจะทำทีวีหรือไม่ทำทีวีดูที่คดีข้อพิพาทหลังจากนี้ แล้วในระหว่างนี้เขายังเป็นสื่ออยู่หรือเปล่าก็ต้องไปดูว่าที่จดแจ้งตั้งแต่ปีสี่หนึ่งกันคืออะไรแล้วไม่เคยปิดกิจการเลยและยังแสดงเจตนาจะทำทีวีต่อไปด้วยส่งงบการเงินตลอดด้วย นี่ที่คุณรังสิมันต์โรมพูดไวๆนะแล้วก็ทีนี้ก็พาดพิงไปถึงอีกหนึ่งคน กรณีของนายนิกซึ่งเป็นอดีตสสอนาคตใหม่ คุณนิกเนี่ยก่อนหน้านี้ออกมาบอกว่าสมัยตนเองเนี่ยเป็นผู้สมัครยุคอนาคตใหม่นะทีมกฎหมาย ก็ ไม่ได้ให้มีการโอนหุ้นออกไปจากตัวก่อน
ครับ
นะ แล้วหลังจากนั้นเจ้าตัวเนี่ยย้ายพรรคไปภูมิใจไทย แล้วก็ออกมาให้ความเห็นก่อนหน้านี้ ปรากฏว่าถูกเนมชื่อด้วย นะถูกเชื่อมโยงว่าโอ้คนที่ถามในนั้นนะนะเป็นคนที่รับหุ้นจากคุณนิกไปอ่ะนี่เป็นขบวนการกันมาสร้างเรื่องมาหรือเปล่า ไปฟังคุณโรมพูดประเด็นนี้ฮะ
นี่เป็น ผู้สมัครพรรคภูมิใจไทยใช่ไหมฮะ ครับแต่ก็ปัจจุบันเป็นผู้สมัครพรรคภูมิใจไทย แล้วก็พยายามให้ความเห็นแบบนี้นะครับผมไม่แน่ใจว่าเจตนาคืออะไรนะครับแต่ว่า ทุกอย่างนะครับมันก็มีคลิปวิดีโอที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าสุดท้ายเนี่ยข้อเท็จจริงเป็นอย่างไร ผมคิดว่า เมื่อคืนเรามีความชัดเจนนะครับว่าข้อเท็จจริงในเรื่องของหุ้น ไอ ที วี เนี่ยตกลงเป็นอย่างไรกันแน่ นี่เป็น
เนี่ยแล้วก็คุณนิกนะคุณนิก ที่ถูกกล่าวถึงคือนิกแสงสิรินาวิน
ครับ
นะวันนี้ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะว่า นี่ นอกจากไม่เคารพกติกาจะเอาแต่กติกู น้ำใจนักกีฬาก็ไม่มีสารเตี้ยก็มาด้วย
ครับ แล้วก็
นอกจากนี้เจ้าตัวยังได้โพสต์อีก
ครับ
นี่
โพสต์ต่อมาเนี่ยบอกว่าผมว่าผมเป็นคนที่ รับทราบข้อมูลนะครับ ข้อมูลเปิดเผยใครๆใส่ใจก็จะรู้กัน แต่วันที่ปิดสมุดจดทะเบียนผู้ถือหุ้น ศูนย์เจ็ดทับสี่ เนี่ยนะฮะแล้วไหมครับสงสัยโพสต์เตือนให้มอบตัวและเพราะมีน้ำใจอยากแข่งขันกันอย่างเท่าเทียมไม่พร้อมแข่งก็ไว้มาสมัครรอบหน้าสิครับแต่อย่าจงใจถือก็ถือว่าร้ายเหลือเกิน
อืม
ก็ทุกการกระทำมีผลกระทบความเห็นส่วนตัวผมผิดว่าตามผิดถูกว่าตามถูกที่จริงควรไปรอฟังของจริงหากเรื่องถึงศาลสามารถขอข้อมูลจากบริษัท ไอ ที วี น่าจะดีที่สุดนะครับเพราะในทุกๆวาระมีคำถาม
อืม แล้วก็เจ้าตัวก็ยังได้มีโพสต์ต่อไปด้วยนะฮะ
ครับ
สื่อมวลชนที่ดีเนี่ย ควรเป็นกลางในการเสนอข่าวสาร ทุกวันนี้มีมือถือเครื่องเดียวก็เป็นสื่อแล้วอย่าเป็นสารเตี้ยเลยครับกระบวนการยุติธรรมมีไม่มีน้ำใจทำไมไม่บอกจะได้ไม่แข่งด้วยมีกติกาน่ะดีแล้วถ้ากติกูจะวุ่นวาย แล้วเจ้าตัวก็ยังได้มีการโพสต์นะภาพที่มีข้อความระบุนะที่เป็น วาระการประชุมวาระเท่าไหร่ยังไงแล้วคนถามถามยังไง เป็นคำถามจากนายภานุวัฒน์ที่ถามในที่ประชุม ว่านายพิธามีหุ้น ไอ ที วี จริงหรือไม่มีจำนวนเท่าใดบริษัท ไอ ที วี มีวัตถุประสงค์ในการทำกิจการอย่างไร รายได้ปัจจุบันมีรายได้จากการทำสื่อไหมครับ แล้วก็มีข้อความอีกอันนึงระบุว่าการที่มีนักการเมืองถือหุ้นจะมีผลกับการตัดสินคดีไหมครับ นะแล้วเจ้าตัวเนี่ยยืนยันว่าไม่มีผู้อยู่เบื้องหลังตนอย่างแน่นอน ตนเห็นว่าการถือหุ้น ไอ ที วี ของนายพิธามีปัญหาจึงออกมาพูดนะ นี่เจ้าตัวยืนยันแล้วบางบางตอนเนี่ยเจ้าตัวบอกด้วยนะว่า ถ้าบอกว่าแคปหน้าจอไว้ผมก็แคปการประชุมไว้เหมือนกัน
ครับ
รอไปที่ศาล นะเจ้าตัวก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจไม่มีการไปบิดเบือนเนื้อหาแห่งข้อเท็จจริง ทีนี้ถ้าเราย้อนกลับไป วิธีการนำเสนอของข่าวสามมิติช่องสาม ก่อนหน้านี้ ที่คุณกิตติสิงหาปัตย์เป็นผู้ดำเนินรายการก็ให้คุณฐปณีเนี่ย ไปพาไปตรวจสอบ นี่อันนี้จาก เฟซบุ๊ก ของคุณฐปณีนะฮะ
ครับ
ที่สำนักงาน ไอ ที วี เนี่ยยังดำเนินกิจการสื่อหรือไม่ แล้วเปิดไทม์ไลน์ฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี นั่นคือข้อความที่โพสต์เลยนะคือล้อกันกับวาทกรรมที่คุณพิธาเนี่ยหยิบยกขึ้นมา ไทม์ไลน์ฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี คือใช้วิธีเดินเรื่องเพื่อพิสูจน์การฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี นะแล้วก็พาไปดูสำนักงาน แล้วก็ล่าสุด ในข่าวสามมิติก็นำเสนอคราวนี้เป็นคลิปการประชุม
ครับ
แล้วก็อ้างว่าเนี่ยมันสะท้อน ฟื้นคืนชีพ ไอ ที วี โดยก้าวไกลก็คว้ามาขยายความ
ครับ
แต่จริงๆวิธีการสู้คดีนี้เขาดูกันตรงนี้หรือเปล่าเรานำเสนอไปแล้วเมื่อสักครู่นี้
เมื่อสักครู่จากที่คุณเรืองไกรก็บอกนะว่าต้องไปดูสองข้อหลักๆไม่ได้ดูที่คลิป
นะ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยชัดเจน
ครับ
แล้วแถมไอ้ที่ทำมาทั้งหมดเนี่ยนะ เดินตามรอยคดีวีลักษณ์ของคุณธนาธรหมดเลยตั้งแต่เลขาพรรคเสนอตั้งแต่ไปดูสำนักงานคุณธนาธรพาไปดูเลยนะตอนนั้นน่ะ
ครับ ครับ
แต่คราวนี้กลายเป็นคุณฐปณีพาไปดู แล้วก็มาล่าสุดนำเสนอ
โดยคุณชัยธวัฒน์
รายงานการประชุมเทียบกับคลิปการประชุม
ครับ
ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคดีหุ้นวีลักษณ์คุณธนาธรเคยใช้มาแล้วหมด แต่มันไม่ตรงประเด็น นะแล้วสุดท้ายคุณธนาธรก็ไม่รอด
ครับ
ไปรอดก็คือคดีเรื่องอาญาเพราะอัยการเห็นว่า ไม่มีหลักฐานมัดแน่นพอถึงเจตนาเท่านั้นเองถึงรอด
ครับ
นะ คุณสมชายแสวงการสววันนี้โพสต์เฟซบุ๊ก นิติสงคราม นิตินิยาย นิติสงครามเนี่ยเป็นคำพูดของนายปิยบุตรส่วนนิตินิยายเป็นคำพูดของสวประพันธ์คูณมี มีการแต่งเรื่องขึ้นมาแล้วมันไม่สมเหตุสมผลยังไงในปมเรื่องมรดก
ครับ
ที่อ้างว่าเอา สละมรดกแล้วเท่ากับว่านายพิธาไม่เคยเป็นผู้ถือหุ้นไอทีวีมาก่อนเลยตั้งแต่วันที่บิดาเสียชีวิต อันนี้คุณประพันธ์บอกว่านิตินิยาย
ครับ
แล้ววันนี้สวสมชายเนี่ยขึ้นคู่กันเลย
เอา เอาสองเรื่องมาต่อกัน
อาจารย์ชูชาติศรีแสง วันนี้ท่านอดีตประธาน อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกานะฮะ อาจารย์ชูชาติวันนี้โพสต์ ข่าวที่คุณเรืองไกรเนี่ยเปิดหลักฐานการโอนหุ้น ที่นายพิธา โอนให้กับน้องชายนะน้องชายของนายพิธา นะ นี่ แต่ อาจารย์ชูชาติให้ข้อมูลเพิ่มฮะ ปมเรื่องที่อ้างกฎหมายแพ่งเรื่องมรดกเนี่ย อาจารย์ชูชาติเติมตอนท้ายเลยฮะ นะบอกว่า นี่ ต่อไปนี้เป็นความเห็นส่วนตัวในฐานะที่เคยเป็นผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาล ประเด็นนี้สำคัญมากฮะ อาจารย์ชูชาติบอกว่าการโอนหุ้นที่นายพิธา โอนให้น้องชายเนี่ย นะ ถ้านายพิธาโอนในฐานะผู้จัดการมรดก ต้องระบุไว้ในหลักฐานการโอน ว่านายพิธาลิ้มเจริญรัตน์ในฐานะผู้จัดการมรดกตามคำสั่งศาล ผู้โอน นะก็คือน้องชายของคุณพิธาเนี่ยผู้ผู้รับโอนก็คือน้องชายของคุณพิธาเนี่ย แต่ตามหลักฐานที่นายเรืองไกรนำมาเปิดเผยระบุแต่เพียงว่านายพิธาผู้โอน หรือฝาก นะ ส่วนน้องชาย เป็นผู้รับโอนหรือฝากเท่านั้น ไม่ได้มีการระบุ ว่านายพิธาโอนในฐานะผู้จัดการมรดก อาจารย์ชูชีพฟันเชื่อเลย บอกว่าเมื่อหลักฐานเป็นเช่นนี้ จึงต้องฟังว่า หุ้นดังกล่าวเป็นของนายพิธา ไม่ใช่เป็นทรัพย์มรดกที่ยังไม่ได้แบ่ง แต่แม้จะฟังว่าหุ้นดังกล่าวเป็นทรัพย์มรดกที่ยังไม่ได้แบ่งนายพิธาในฐานะทายาทของผู้ตายก็มีสิทธิ์ได้รับทรัพย์มรดกหุ้นดังกล่าวส่วนหนึ่ง ตกมาเป็นของนายพิธาตั้งแต่วันที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตราหนึ่งห้าเก้าเก้าครับ นี่อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา
ครับคือชัดเจนว่าถึงเป็นหุ้นมรดกคุณพิธาก็จะต้องได้รับด้วย
เพราะตัวเองก็เป็นหนึ่งในทายาท
ถูกต้อง นะฮะ
แล้วก็สองไอ้ที่โอนเนี่ยก่อนหน้านี้คุณพิธาพยายามจะบอกว่าผมจำวันโอนไม่ได้
ครับ
แล้วก็บอกว่าเป็นเรื่องในครอบครัว แต่พอคุณเรืองไกรเอามาเปิด เอกสารเมื่อสักครู่นะ อาจารย์ชูชูชาติเนี่ยจึงเห็นแล้วก็จึงบอกว่าเนี่ย ในเอกสารเนี่ยถ้าโอนในฐานะผู้จัดการมรดกว่าตนเองไม่เคยเป็นเจ้าของเลยนะ ก็จะต้องระบุว่าโอนในฐานะผู้จัดการมรดก
แต่อันนี้ไม่ใช่
แต่อันนี้ไม่ใช่ก็ต้องฟังว่าเป็นผู้โอนก็คือเป็นเจ้าของเนี่ยโอนไปให้น้อง อันนี้เป็นปมข้อกฎหมาย
ครับ
เราไม่สามารถยืนยันได้ว่าสุดท้าย อันนี้ศาลจะตัดสินอย่างไรก็ต้องรอศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
แต่นี่คือมุมมองกฎหมายของอดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะในศาลฎีกา แล้ววันนี้ที่ขมวดปมเลยฮะคือสำนักข่าวอิสรา สำนักข่าวอิสราวันนี้ขมวดประเด็นพิจารณากรณีหุ้นไอทีวีพิธาเนี่ยอ่ะลองดูทีละสเต็ปนะฮะพิธาถือหุ้นหรือไม่ สำนักข่าวอิสราสรุปมาให้หนึ่งเอกสารบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นที่บริษัทไอทีวีจำกัดมหาชนนำส่งนายทะเบียนกรมพัฒนาธุรกิจการค้าระบุนายพิธาถือครองหุ้น สี่หมื่นสองพัน หุ้นตั้งแต่ปี ห้าหนึ่ง ถึงปี หกหก รวมระยะเวลา สิบหก ปี แล้วก็ข้อสองแบบบมจศูนย์ศูนย์หกมิได้ระบุว่านายพิธาถือครองในนามผู้จัดการมรดก
อืม
นี่ขมวดปมนะ
ครับ
ว่ากรณีพิธาถือหุ้นหรือไม่ ส่วน ไอทีวี ประกอบกิจการสื่อสารมวลชนหรือไม่ หนึ่ง บริษัท ไอทีวี จำกัดมหาชนจดทะเบียนวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม สี่หนึ่ง สถานะเปิดดำเนินกิจการเปิดดำเนินการ สอง วัตถุประสงค์ข้อสี่วัตถุประสงค์ สี่สิบห้า ข้อเกี่ยวข้องกับสื่อ ห้า ข้อครับ
ครับ
อาทิข้อ สี่สิบนะประกอบกิจการรับบริหารและดำเนินกิจการสถานีวิทยุโทรทัศน์นะ แล้วก็ตึ๊ดๆนะอันนี้แค่ตัวอย่างนะมีทั้งหมดห้าข้อ แล้วก็ข้อสอง ในเอกสารแบบนำส่งเงิน ปีหกห้าช่องประกอบธุรกิจระบุว่าสื่อโทรทัศน์ช่อง สินค้าบริการระบุว่าสื่อโฆษณาและผลตอบแทนจากการลงทุนรายได้รวม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ว่าเขาเพิ่งแจ้งหลังจากที่จะเลือกตั้งกันนะ
ครับ
นั่นคือยังไม่มีเลือกตั้งเลยนะ นะปีหกห้าเนี่ยนะแล้วก็ข้อสี่ นำส่งงบการเงินปีหกห้างบกำไรขาดทุนรายได้รวมสิบเก้าล้านบาทกำไรสุทธิ แปดล้านหกแสนสามหมื่น บาท งบดุลรวมสินทรัพย์ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบหก ล้านบาท แล้วก็ข้อห้างบการเงินปีล่าสุด ระบุดำเนินการค้าตามปกติกับบริษัทใหญ่และกิจการที่เกี่ยวข้องกัน ส่วนข้อโต้แย้งของนายพิธาฝั่งซ้ายฮะ ก็อ้างว่า ในรายงานการประชุมเนี่ย นะมันไม่ตรงกับในคลิปนะนี่คือการ ฟื้น ไอทีวี กลับมาเป็นสื่อมวลชนใช่หรือไม่ นะแล้วก็ข้อสอง ข้อพิรุธหลายประการนะก็เลยทำให้นายพิธาตัดสินใจหารือทายาท แล้วก็ตัดสินใจโอนหุ้น นะ นี่ นี่คือข้อที่โต้แย้งของนายพิธา
ครับ
แล้วก็สำนักข่าวอิสราก็แถมทิ้งท้าย ประเด็นที่บอกว่าเนี่ยมีความพยายามนะ ที่จะคืนชีพไอทีวีมาเล่นงานเพื่อกลั่นแกล้งสกัดการตั้งรัฐบาล สำนักข่าวอิสรานำเสนอภาพประกอบเป็นภาพคุณสารัตน์รัตนาวดี โดยไอทีวีเนี่ย ผู้ถือหุ้นใหญ่ก็คืออินทัช ผู้ถือหุ้นใหญ่ของอินทัชก็คือกราฟ ผู้ถือหุ้นใหญ่กราฟก็คือคุณสารัตน์
ครับ
นะ นี่ ปัจจุบันอินทัชเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ไอทีวีในขณะที่กราฟโดยนายสารัตน์เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ในอินทัชนะเพราะฉะนั้นการพยายามจะกล่าวหาโดยชี้เป้าไปที่อินทัชรู้เห็นด้วยหรือเปล่าเนี่ยกับเรื่องไอทีวี คุณกำลังกล่าวหาใคร โดยที่ไม่ได้มีหลักฐานมากไปกว่านั้นเลย
ครับ
ไอ้ที่เขาส่งงบการเงินเนี่ยเขาส่งและระบุว่าสื่อโทรทัศน์ตั้งแต่ปีหกสี่นู่น
ครับ
แล้วตลอดเวลาที่ผ่านมา ง่ายที่สุดเลยถ้าคุณพิธาโอนหุ้น ออกไปจากชื่อตัวเองเนี่ยก่อนเลือกตั้งจบเลย ไม่มีใครไปทำอะไรได้เลย
ใช่ครับ
แล้วที่เคยอ้างโดยกองเชียร์ว่ามันทำไม่ได้ตอนนี้มันติดคดีโอนไม่ได้ อ้าวเมื่อปลายเดือนพฤษภาโอนแป๊บเดียว
แล้วแล้วทำไมนี้ ทำไมโอนได้
เสร็จเลย
เออ
ใช่ไหมฮะ
ทีนี้เนี่ยนะครับวันนี้เนี่ยดร.มัลลิกาบุญมีตระกูลมหาสุขประธานมูลนิธิมัลลิกาเพื่อประชาชนนะครับ ก็เขียนทวิตเตอร์ฮะ บอกว่าเถียงอะไรกันนักคะไอทีวี นะฮะเป็นสื่อตั้งแต่การจดทะเบียนวัตถุประสงค์บริษัท สิ้นสุดกระแสความที่ตรงนี้ค่ะ
เออ
ไม่ต้องเถียงกันหรือหาหลักฐานอะไรมาไอทีวีจะกลับมาเป็นสื่ออีกหรือไม่
เออไม่ต้องไปหาเลย
นะ ไม่ต้องไปหา
มันจบแล้ว
ใช่ครับและบอกพิธาหรือใครที่ถือหุ้นสื่อโดยที่จะเป็นโทรทัศน์หรือจะเป็นบริษัทจดทะเบียนวัตถุประสงค์เป็นสื่อและยังไม่ได้ปิดบริษัทต่างก็ล้วนกระทำผิดไปแล้วการโอนหุ้นออกอันนั้นเพื่ออนาคตที่ยังมาไม่ถึงปิดไม่มิดกับการกระทำที่เกิดขึ้นไปแล้ว
ครับ
ดังนั้นการจะจับโกหกนิกหรือการจะเอาผู้สื่อข่าวคนใดมาเปิดหลักฐานใดก็ไม่ใช่ประเด็นประเด็นมันอยู่ที่ถือหุ้นสื่อถืออยู่ถือแล้วถือเองสิบเจ็ดปี
เอาเดี๋ยวเอาใหม่สิอะไรนะเมื่อกี้
ถือหุ้นสื่อถืออยู่ถือแล้วถือเองสิบเจ็ดปี
ว่าสโลแกนคุ้นๆนะ <laughs> สโลแกน
<laughs> นี่ฮะ ส่วนเรื่องไอทีวีบอกว่าเขาจะกลับมาเป็นสื่อหรือทำธุรกรรมอะไรของเขามันเป็นเรื่องที่เขาพยายามมานานแล้วตั้งแต่ปีห้าสาม
เออ
มันไม่ได้เพิ่งเริ่มทำเมื่อวานนี้นี่
ครับ
นะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับนายพิธาหรือผู้ใดพิธาไม่ได้สำคัญมากขนาดที่ไอทีวีต้องวางแผนตั้งแต่ปีห้าสามมั้ง
<laughs> ปีห้าสามเนี่ยคุณพิธาอยู่ไหนอ่ะใช่ไหมยังไม่มีพรรคอนาคตใหม่เลย
ใช่ครับ นี่ฮะทางด้านคุณมัลลิกาบอกพิธาไม่ได้สำคัญมากขนาดที่ไอทีวีเนี่ยต้องไปวางแผนมาตั้งแต่ปีห้าสาม
คุณมริกา เออ
การถือหุ้นสื่อในบริษัทที่จดทะเบียนวัตถุประสงค์เป็นสื่อจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะมักสมัครสสและเมื่อเทียบกับคนของพรรคไทยภักดีก่อนหน้านี้ก็คือคุณสุรโชคทิวากรอะนะฮะเขามีหุ้นสื่อช่องหนึ่งเพียงหนึ่งหุ้นเท่ากับห้าบาทเขาก็โดนตัดสิทธิ์ไปเรียบร้อยแล้ว
ครับ ใช่ฮะ
แฮชแท็กจบเนาะ
<laughs> นี่คุณมาริกานะ
จบเนาะ แล้วก็บอกว่านายสุรโชคลงสมัครสทตำบลหนองตากยาอำเภอท่าม่วงกาญจนบุรีกุมภาพันธ์ปีหกสี่ทั้งที่ตนเองมีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้งเนื่องจากหุ้นในบริษัทอสมทจำนวนหนึ่งหุ้นมูลค่าห้าบาท
ครับ
แฮชแท็กตัดสิทธิ์ไปแล้วจ้า
แล้วโดนอาญาด้วยนะ
ใช่คือคุณสุรโชค
คุณโชคโดนอาญาด้วยนะ
คุณสุรโชคกับผมเนี่ยเป็นเพื่อนกัน
เออ
เป็นเพื่อนกันรู้จักกันมาตั้งแต่คุณสุรโชคเรียนอาชีวะกาญจนบุรี
อืม
ตอนปวชสอง
โดนอาญาแต่ว่าโทษจำคุกในรอลงอาญา
ใช่ครับ
ใช่ไหมส่วนคุณพิธาเนี่ยกกต บอกว่ามีหลักฐานเพียงพอดำเนินหนึ่งห้า หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
เหมือนคุณสุรโชค
อืม
แต่ทีนี้เนี่ยกกต จะทำยังไงหลังจากนี้รับรองผลการเลือกตั้งไปก่อนส่วนหนึ่งห้าหนึ่งคุณจะทำยังไงต่อนะฮะอันนี้เป็นประเด็นประเด็นที่ต้องตาม
ครับ
ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เราเล่ามา คือมันเป็นหลักฐานที่เผยแพร่ทั่วไปนะครับใครก็เข้าถึงได้ อย่างเช่นเข้าไปในเว็บไซต์นะก็จะมีข้อมูลทั่วไปบริษัท ไอ ที วี จำกัดมหาชนอยู่แบบนี้ ท่านผู้ชมก็เข้าไปดูได้ สถานภาพกิจการยังดำเนินกิจการอยู่เห็นไหมที่เขาขีดเส้นใต้ประกอบธุรกิจประเภทข้อมูลข่าวสารและการสื่อสาร นะแล้วรอบปิดบัญชีปีล่าสุดก็สามสิบเอ็ดธันวา วันส่งงบสิบพฤษภาคมหกหก แล้วก็ถัดไปทีนี้นะไปเว็บกลต.อยากจะเห็นว่าเอ๊ะงบการเงินก็เป็นยังไงอ่ะก็ search ขึ้นมาก็จะปึ๊บขึ้นมาให้เลือกนะจะดูปีไหนล่ะ
นี่ไง
ก็ไล่ดู
ครับ
ถ้าเป็นกิจการที่ปิดไปแล้วเขาจะส่งงบการเงินไหม
มันจะไม่มีแล้ว
แล้วที่อ้างว่าเฮ้ยเขายังคาคดีอยู่เขาก็เลยยังต้องส่งงบการเงินก็นั่นไงก็ยังเป็นบริษัทที่ยังมีกิจการอยู่แล้วยังจ้อง ที่จะดำเนินสื่อทีวีต่อ โดยที่ตอนนี้ก็ยังเป็นบริษัทสื่ออยู่แล้ว
ครับ
เห็นไหมแล้วก็ตัวเอกสารที่ถูกหยิบยกมา เนี่ยที่อ้างว่าโอ้ยในคลิปนี่มันไม่ตรงนะ เราก็เอามาให้ดูชัดๆว่าในบันทึกเนี่ยเขาบันทึกมันไม่ใช่ชวเลขมันไม่จำเป็นต้องเป๊ะๆต้องไปดูว่าสาระสำคัญเนี่ยเขาบิดเบือนหรือเปล่า
ครับ
การที่เขาบอกว่าปัจจุบันบริษัทยังดำเนินกิจการอยู่ตามวัตถุประสงค์ของบริษัทเป็นจริงหรือเป็นเท็จ มันก็ต้องเป็นจริงตามวัตถุประสงค์ของบริษัทไง
ครับ
ก็แจ้งว่าทำสื่ออยู่แล้วก็สองมีการส่งงบการเงินและยื่นแบบภาษีเงินได้นิติบุคคลตามปกติ ส่วนประเด็นเรื่องสื่อทีวีเขาก็พูดชัดว่าไม่ได้ทำตอนนี้ต้องรอคดี
ครับ
ก็เท่านั้นเองเห็นไหมฮะ